สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surelyกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่1กรกฎาคม 2567 เราเจอกันวันนี้ตรงกับวันที่ 27 มิถุนายนคลิปนี้เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงวันที่1กรกฎาคมนี้เป็นการทำนายดวงชะตาให้กับ4ราศีที่เหลืออยู่ ก็คือราศีมิถุนราศีสิงห์ราศีตุลและก็ราศีกุมนะครับ เราจะมาไล่เรียงกันดูว่าทั้ง4ราศีเนี่ยราศีใดจะมีโชคมีลาภจะประสบความสำเร็จในงวดวันที่1กรกฎาคมนี้และที่สำคัญ เพราะอะไรทำไม4ราศีเนี่ยถึงไม่ได้ติด1ใน12เลยเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวสักครู่เราไปคุยกันก่อนอื่นฝากไว้นิดนึงช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์Surelyยังคงเหมือนเดิมทั้งเบอร์โทรศัพท์ ID Line แฟนเพจ Facebook สนใจที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์Surelyก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับมาเริ่มต้นกันกับราศีแรกก่อนก็คือราศีมิถุนหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนาถึงวันที่ 14 กรกฎาคมมาดูซิว่าทำไมราศีมิถุนเนี่ยทั้งที่เดือนนี้ ถือได้ว่าเป็นเดือนเกิดของคนราศีมิถุนอยู่แล้วเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่ คนราศีมิถุนตามเกณฑ์ดวงชะตาถือว่าเรื่องราวของเจ้าชะตาเองไม่ค่อยจะสู้ดี มีเรื่องที่ไม่สบายใจปรากฏเข้ามาบางครั้งดูเหมือนว่าหากเรื่องของการงานเรากำลังโดนตรวจสอบหรือกำลังโดนตั้งคณะกรรมการสอบสวนไม่ค่อยจะสู้ดีนักมีอะไรที่มันปกปิดอำพรางซ่อนเร้นอยู่ต้องแก้ไขต้องเปิดเผยออกมาหรือว่าต้องมีการพูดมีการคุยกันเรื่องราวต่างๆมันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป มองเรื่องของการเสี่ยงโชคการเงินดูซิว่าในวันที่1กรกฎาคมคนราศีมิถุนมีโชคหรือไม่จริงๆแล้วเรื่องราวการเงินการเสี่ยงโชคชาวราศีมิถุนถือได้ว่าในเรื่องของการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่งวดวันที่1กรกฎาคมมีโชคเล็กๆน้อยๆพอสมควรนะครับ บางคนอาจจะเป็น3ตัวตรงๆข้างบนก็ได้หรืออาจจะเป็น3ตัวหน้า3ตัวท้ายถือว่ามีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชคพอสมควรเพียงแต่ว่าเจ้าชะตาเนี่ยมีเรื่องที่ไม่ค่อยจะสู้ดีเกิดขึ้นถ้ามองเรื่องของความรักก็ต้องระวังเรื่องของรักซ้อนมือที่3ถ้าเรื่องของการงานในบางครั้งการงานที่เราทำอยู่ติดขัดมีปัญหาไม่ค่อยราบรื่น แต่ถ้าเรื่องของการเงินการที่เราทำธุรกรรมทางการเงินหรือไปติดต่อกับแบงก์ธนาคารเนี่ยมีโอกาสดี หากการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เองก็ถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีครับเป็นไปในทางที่เราพอจะผ่อนผันในเรื่องของหนี้สินหรือเรื่องของการเงินให้บรรเทาเบาบางลงได้เช่นเดียวกัน เพราะนั้นในเมื่อดวงชะตามีแบบนี้ก็ต้องมีเลขมงคลให้กับคนราศีมิถุนก็คือเลข4เลข0เลข2แล้วก็เลข5ถือว่าราศีมิถุนเนี่ยเป็นดวงที่มีโชคพอสมควรทีเดียวนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นรางวัลใหญ่ๆเป็นเลขเล็กๆน้อยๆ3ตัวตรงๆ3ตัวบน3ตัวล่าง หรือจะเป็น3ตัวหน้า3ตัวท้ายลักษณะประมาณนี้นะครับ คราวนี้มาต่อกันกับราศีสิงห์หรือท่านที่เกิดระหว่าง 17 สิงหาถึง 16 กันยายนดูซิว่าเจ้าชะตาก่อนเป็นอย่างไรบ้างคนราศีสิงห์เองถ้ากรณีในช่วงนี้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 1 กรกฎาคม คุณจะต้องพยายามลืมเรื่องราวเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นในอดีตรวมถึงเรื่องที่มันเพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆที่ผ่านมาคุณจะต้องลืมมันแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่คุณจึงจะสามารถผ่านพ้นหรือก้าวข้ามอุปสรรคตรงนั้นได้ ในกรณีถ้าคุณหมกมุ่นหรือคิดแต่เรื่องเก่าๆเดิมๆรวมถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงคุณก็กลัวมันอยู่นั้นคุณจะทำอะไรก็ค่อนข้างลำบาก ดวงชะตาถึงต้องบอกว่าหากคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองวิถีการคิดวิถีในเรื่องของอุปสรรคต่างๆคุณเปลี่ยนให้มันเป็นเรื่องของพลังมันก็จะทำให้คุณไปต่อได้ คนราศีสิงห์เนี่ยตามเกณฑ์ดวงชะตาถือว่าหากมองว่าในร่วงปักนี้ดวงชะตาเป็นอย่างไรคือเหมือนเรามีความในใจหลายๆอย่างบางคนกำลังคิดอยู่ว่าจะเอายังไงจะไปแบบไหนจะไปอย่างไร อย่างเช่นเรื่องของการงานก็เหมือนจะอยู่หรือจะไปหรือบางคนอาจจะทำธุรกิจส่วนตัวดีไหมหรือว่าเราจะเป็นลูกจ้างต่อเราเนี่ยก็จะปรากฏขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยหากคนราศีสิงห์คิดอยู่แบบนี้ ก็ยังไม่ใช่เวลาดีในการที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปต้องรอให้มันผ่านเดือนนี้ไปก่อน รอสักหน่อยนึงอีกไม่กี่วันก็ผ่านเดือนนี้ไปแล้วนะครับรอดูว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปบางครั้งอาจจะมีเรื่องราวดีๆปรากฏขึ้นมาก็ได้ ส่วนเรื่องของการเงินการเสี่ยงโชครอบปักนี้เป็นอย่างไรคนราศีสิงห์ดวงการเสี่ยงโชคไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ นั่นหมายถึงว่าโชคลาภก้อนโตๆยังมีไม่ถึงบางคนอาจจะเป็น3ตัวหน้า3ตัวท้าย2ตัวบน2ตัวล่างอันนี้พอจะมีแต่ว่ารางวัลใหญ่ๆยังไม่ได้ปรากฏว่าจะมีก็เลยยังไม่มีติด1ใน12ของราศีมหาเฮงประจำปักนี้นั่นเองนะครับ ก็ต้องเรียนว่าหากคนราศีสิงห์ต้องการอยากจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ก็ทำบุญด้วยการสร้างเสนาสนะสงฆ์หรือทำบุญถวายสังฆทานกับวัดเก่าๆโบราณสถานต่างๆจะส่งผลดลบันดาลให้บังเกิดเรื่องราวของโชคลาภแต่ก็เป็นโชคเล็กๆน้อยเสี่ยงโชคได้ หากถามผมเรื่องของเลขมงคลนำโชคคนราศีสิงห์ก็จะมีเลข2เลข4เลข3แล้วก็เลข5 2 3 4 5มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4ตัว ก็ลองเสี่ยงกันดูว่าชอบเลขไหนอย่างไรนะครับ มาต่อกันกับราศีที่3ก็คือราศีตุลหรือท่านที่เกิดระหว่าง17ตุลาถึงวันที่15พฤศจิกายนดูซิว่าเจ้าชะตารอบปักนี้เป็นอย่างไรบ้าง ชาวราศีตุลในรอบปักนี้ดูเหมือนคุณกำลังมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจหลายๆอย่างอยู่ถ้าเรื่องของการงานบางครั้งคุณกำลังมองว่าคุณควรจะไปตามที่คำสั่งออกมาหรือควรจะขอย้ายกลับมาที่เดิมก็เหล่านี้ก็จะปรากฏขึ้น เป็นช่วงเวลาที่งานของคุณเนี่ยมันไปได้ดีแต่อุปสรรคปัญหาคือคุณจะห่างบ้านไกลเรือนหรือบางครั้งก็อาจจะไกลคนรักคู่ครองบ้างก็เลยทำให้เหมือนไม่ค่อยจะแฮปปี้กับงานที่กำลังเจออยู่ตรงหน้า หากคนราศีตุลเนี่ยมีเรื่องราวแบบนี้ปรากฏขึ้นผมแนะนำว่าให้หยุดนิ่งอยู่สักพักหนึ่งก่อนใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนเพราะหากแม้เราตัดสินใจเดินทางไปบางครั้งเรื่องราวดีๆก็อาจจะรออยู่ตรงหน้าอนาคตที่สดใสก็อาจจะมีรออยู่ตรงหน้าเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะอยู่หรือจะไปในที่นี้หมายถึงว่าไปจากบ้านห่างเรือนหรือว่าจะไปเริ่มต้นที่ใหม่ไปรับตำแหน่งที่ใหม่ประมาณนี้มากกว่าไม่ได้หมายถึงว่าไปจากครอบครัวไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เรื่องราวของคนราศีตุลถือว่าดวงในช่วงปักนี้อยู่ในทิศทางที่ดีพอสมควรทีเดียวถ้าเรื่องของการงานก็มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยดูแลช่วยเหลือ แต่ถ้าเรื่องของการเงินนะครับถามว่าคนราศีตุลเป็นอย่างไรการเงินคนราศีตุลเองก็ถือว่ากู้แบงก์กู้ธนาคารผ่าน มีเรื่องดีๆปรากฏขึ้นบางครั้งเวลาที่เราไม่อยากกู้แบงก์กู้ธนาคารไม่อยากจะเสียดอกก็ไปกู้ ญาติพี่น้องก็สามารถทำได้ หรือบางครั้งก็จะมีโชคเล็กๆน้อยๆปรากฏเข้ามาให้เห็นด้วยเช่นเดียวกันสาเหตุที่ไม่ติด1ใน12ก็ด้วยเพราะว่าคนราศีตุลเนี่ยตามเกณฑ์ดวงชะตาถือว่าในช่วงปักนี้ยังมีวิบากกรรมเก่าส่งผลดลบันดาลอยู่ยังมีเรื่องกังวลใจมีเรื่องเครียดปรากฏเข้ามาอยู่ก็เลยทำให้คนราศีตุลไม่ได้ติด1ใน12แต่ในเรื่องของการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่งวดวันที่1กรกฎาคมถามว่าคนราศีตุลมีไหม ถ้ามองเรื่องของรางวัลใหญ่ๆคนราศีตุลไม่มีแต่ถ้าเป็นเรื่องของเล็กๆน้อยๆงานแต่ถ้าเป็นโชคเล็กๆน้อยๆ2ตัว3ตัวอันนี้พอมีได้อยู่ซึ่งต้องเรียนว่าคนราศีตุลเองเนี่ยเจ้าชะตาไม่ค่อยอยากจะเสี่ยงโชคในช่วงปักนี้ด้วย ดูเหมือนจะอยู่ในช่วงภาวะของอาการเบื่อๆเหนื่อยๆเซ็งๆกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง บางคนก็หมดอะไรแต่อยากไปเลยก็มีลักษณะดวงเป็นแบบนี้นั่นหมายถึงว่าเรากำลังมีเรื่องกลุ้มมีเรื่องไม่สบายใจแม้ว่าจะมีเรื่องของการงานที่ดีก็จริงแต่ก็อย่างที่เรียนไปว่าบางคนกำลังตัดสินใจว่าจะอยู่ที่นี่ต่อแล้วกินเงินเดือนเท่าเดิมรับตำแหน่งหน้าที่เดิมหรือจะย้ายไปอยู่ที่อื่นแต่ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นตำแหน่งหน้าที่มากขึ้น ก็เลยทำให้คนราศีตุลเกิดเรื่องราวแบบนี้ดวงการเสี่ยงโชคก็เลยดูเหมือนจะ drop ลงไป ถามผมว่าคนราศีตุลมีเลขมงคลนำโชคไหมก็ต้องมองว่าหากเราลองย้อนไปดูรางวัลที่3นับถอยหลังไปอีก8งวด แล้วไปดูว่ารางวัลที่3เลขท้าย3ตัวเนี่ยนะครับ รางวัลที่3แถวที่3เนี่ยจะมีเลขอะไรก็ลองเสี่ยงโชคได้เลยนะครับสำหรับคนที่เกิดในราศีตุลเป็นแบบนี้โชคลาภการเสี่ยง รอบวันที่1กรกฎาคมคนราศีตุลโชคลาภก้อนเล็กๆไม่ได้มีก้อนโตนะครับเพราะนั้นผมเลยไม่ได้ติด1ใน12มาดูกันราศีสุดท้ายก็คือราศีกุมหรือคนที่เกิด13กุมภาพันธ์ถึง12มีนานะครับ ดูซิว่าเจ้าชะตารอบปังนี้เป็นอย่างไร ท่านที่เกิดราศีกุมเนี่ยดวงชะตาดูเหมือนว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่ติดขัดเรื่องของการงานไม่ใช่เวลาดีในการที่จะเปลี่ยนหรือจะย้ายงานการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เองก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีการตัดสินใจในการจะทำอะไรสักอย่างควรจะต้องไตร่ตรองให้รอบคอบเวลามีใครมาทักท้วงหรือท้วงติงก็ควรที่จะฟังเขาบ้างว่าเหตุผลที่เขาให้มามันสมควรแก่เหตุแก่ผลหรือยัง ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปเพราะดวงชะตาคนราศีกุมถือว่าอยู่ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงหากเราตัดสินใจพลาดบางครั้งมันอาจจะทำพาเราไปสู่หุบเหวแต่ถ้าเราฟังคนอื่นแล้วค่อยๆตัดสินใจบางทีมันอาจจะทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงจากที่ย่ำแย่กลับเป็นดีขึ้นได้นะเป็นแบบนี้ ถ้าในเรื่องของความรักคนราศีกุมนะครับพึงต้องระมัดระวังปัญหาปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งบางคนอาจถึงขั้นที่ว่าเลิกลาหย่าร้างได้ ในส่วนของการเงินคนราศีกุมดวงการเงินเป็นอย่างไรการเงินอึดอัดติดขัดไม่ค่อยราบรื่นมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายเยอะแต่ยังหาเงินไม่ได้ หากมองเรื่องของการเสี่ยงโชคพอจะทำให้บรรเทาเบาบางเรื่องของการเงินไปได้บ้างหรือไม่ก็ต้องเรียนว่าคนราศีกุมรอบปักนี้ดวงไม่ดีในเรื่องของการเสี่ยงโชครวมถึงเวลาจะปากหน้าไปหาใครไปขอกู้แบงก์กู้ธนาคารก็อึดอัดเสียเหลือเกินนะครับหรือจะไปยืมพี่ยืมน้องก็มักจะได้ไม่เต็มตามจำนวนที่ต้องการ หรือพูดง่ายๆว่าคนราศีกุมหาเงินค่อนข้างที่จะยากงวดนี้นะครับเสี่ยงโชคก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรมันดีขึ้นเลยบางคนอาจจะไปถูกตัวที่อั้นหรือซื้อ10 บาทได้5 บาทลักษณะประมาณนี้ง่ายๆก็คือคนราศีกุมดวงโชคลาภไม่ค่อยจะสู้ดีเพราะฉะนั้นยังไม่มีตัวเลขมงคลให้แนะนำคนราศีกุมทำบุญด้วยการบริจาคโลหิตให้กับสภากาชาดไทย หรือทำบุญบริจาคผ้าอาบน้ำฝนในช่วงก่อนเข้าพรรษารวมถึงทำบุญถวายสังฆทานเป็นพวกสังฆทานยาจะดีมากๆหากแม้มีเวลามีโอกาสก็ถือโอกาสไปถือศีลบวชเนกขัมมะสัก3 วัน 7 วันเผื่อว่าอะไรอะไรมันจะดีขึ้นดวงการเสี่ยงโชคชาวราศีกุมไม่ดีครับความรักเองก็พึงต้องระมัดระวังด้วยนะครับบางทีอาจจะทำให้เราเนี่ยอึดอัดหรือมีปัญหากังวลกุ้มใจได้ อันนี้เป็นการทำนายดวงชะตาแบบรวมๆกว้างๆให้กับ4ราศีที่เหลืออยู่นะครับทั้งราศีมิถุนสิงห์ตุลแล้วก็กุมเป็นทั้งหมด4ราศีประจำวันที่1กรกฎาคม ต้องขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับมันร้อนๆหนาวๆเหมือนจะเป็นไข้บางทีก็หายบางทีก็เป็นกลับมาไม่รู้เป็นโควิดหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ บางทีมันก็อาจจะเบลอๆไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเอาละครับกับ4ราศีที่เหลืออยู่กับผมหมอกฤษณ์Surelyก็คงจะขอยุติลงปลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนท่านใดที่ต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามเบอร์หรือ ID Line ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้วันนี้ลากันไปแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ประมาณวันที่1กรกฎาคมวันนี้มีความสุขมากเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยทุกท่านสวัสดีครับ